SPENDER TC เจ็ดห้าหนึ่ง H PLUS นะครับ เสียงลำโพงเบา ic ขยายเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมเจอนะก็คือ ตอนที่ขยายออกมาแล้วเนี่ย วัดที่ขามันเลยเนี่ย มันดังนะครับ นี่นะขาสิบนะครับ เห็นไหม นี่อันนี้ผมใช้ลำโพงผมเองนะ อ่ะทีนี้มันไปไหนนะครับ มันก็มาผ่านตัวนี้ ตัว C ตัวนี้นะครับ เนี่ยกลมๆเนี่ย นะครับ จุดที่จะวัดได้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราก็พลิกมา ก็คือตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นะครับ อ่ะก็ลองมาจิ้มดู นะครับ เราพูดเข้าไปแล้วฟังใหม่ อันนี้คือฝั่งขาออกนะครับ แต่ดูฝั่งขาเข้านะ หนึ่งสองเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเข้า หนึ่งสอง หนึ่งสอง เพราะนั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยน C ตัวนี้นะครับ ค่าเท่าไหร่เนี่ย อ่า นี่หนึ่งร้อยไมโครนะครับ เดี๋ยวก็ไปหามาใส่ นะก็ ไม่เท่ากันนะครับหมายถึงว่าขนาดไม่เท่ากันไม่เป็นไรแต่สั้นกว่า นะครับ นี่เห็นไหมสั้นกว่าก็ใส่ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะลงเชสซีแล้วติดนะ ถ้าไปหาตัวที่มันยาวกว่านะครับ อันนี้อ้วนหน่อยแต่ก็ยังใส่ลงไปได้เห็นไหม เนี่ย นะครับ ผมก็เอามาทำความสะอาดขานะครับ แล้วก็ มันไม่ใช่ ของที่เอามาเปลี่ยนนี้โดยเฉพาะนะขา มันก็จะแบบเป็นงองอมาเราก็ดัดให้มันตรงๆหน่อยนะครับ เพื่อให้มันพร้อมใส่นะ ผมก็ลืมบอกนะครับว่าต้องดูขีดด้วยนะ ใส่สลับด้านไม่ได้นะครับ ไอ้ขีดขั้วลบเนี่ย ต้องหันไปทางด้านออกนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆว่าขยายเสียงอยู่ทางไหนเนี่ย เราก็เอาขีดไปตรงข้าม นะครับ ไปไปคนละฝั่งกับลายเดียวกับที่เป็นเอาพุตขยายขยายเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย นี่ขาสิบใช่ไหม แล้วก็ขยายออกมานะครับ มาที่ขานี้ ไอขีดเนี่ยมันจะต้องอยู่ขานี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดู นี่ขีดใช่ไหมไอ้ขั้วลบเนี่ย เราก็เอาใส่ด้านนี้นะครับ แบบนี้นะ นี่นะแบบนี้นะครับ ไม่ถนัดนะใช้มือดีกว่านะครับ นะเอาเป็นว่าทุกคนรู้แล้วนะว่าต้องใส่ด้านไหนนะครับโอเค แล้วก็ใส่ลงไป อ่ะผมลืมซูมออกนะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ลำโพง ของผมนะครับมาขีด เดี๋ยวลองฟังใหม่นะ เร่งเสียงสุดแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเท่ากันแล้วเห็นไหมนะครับทั้งสองฝั่งต้องเท่ากันนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย C ตัวนี้มันมีปัญหาเนี่ยก็ทำให้เสียงเบานะครับ ค่าของ C เนี่ย มันไม่มีผลต่อ ความดังนะครับมันมีผลต่อความทุ้มความแหลมอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ค่าที่มัน ใกล้เคียงกันเนี่ยก็ใช้สามารถใช้งานได้นะครับ ความดังไม่ต่างกัน แต่ต่างกันที่ความทุ้มความแหลมแค่นั้นนะครับสำหรับ คลิปสาระความรู้ที่มาแบ่งเพื่อนๆก็หมดเพียงเท่านี้สวัสดีครับ